วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบสุดสนุกกันนะคะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่เป็นแบบสุดสนุก อ่าเราก็จะกดเข้ากันไปกันเลย เราก็จะเข้ามาหน้านี้กันก่อน พอเข้ามาแล้ว เออ แล้วเราก็ต้องมารับของ รับไง เออ อ่า เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลย หัวเราหัวเราบัก ไม่ใช่บักหรอกมันโดนลบ ว้าว ว้าวสวยมากๆเลย แล้ววันนี้ก็เป็นวันเด็กด้วย ใช่ไหม แล้วเราก็จะมาเล่นแบบนี้กัน มาดูแผนที่กันก่อน คือยังไง เอาให้เราเดินเข้าไปตึ๊ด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  เนี่ยอ่า โอ้โห อันนี้เครื่องเล่นใหญ่มาก โอเค มีงานให้ทำด้วย วันนี้พนักงานทำความสะอาด โอเค โอ้ นี่ แล้วเข้ามาแล้วก็จะมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ต้องเดินผ่านปุ๊บ อ่า โอเค แล้วเราก็จะได้เงินมาด้วย โอเค คืออะไร ขี่ภาพยนตร์ หา ดาบ เออ ฮะ โอเค ไม่เป็นไรงั้นเรา เราเข้ามาดูที่แรกกันก่อน อืม หนึ่งพันเก้า ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ป่ะ น่าจะเป็นปีต่างๆ โอ้ ศิลปะของความ หวาดกลัว คุณสามารถนอนหลับหลังจากดูได้หรือไม่ ภาพยนตร์สยองขวัญ ภาพยนตร์สยองขวัญในการผลิต ความบ้าในสุสาน เออ ผู้จัดการสวัสดี ยินดีต้อนรับ เอ่อ ในเพลงใด โอ้ ภาพยนตร์จะเริ่มต้น อ๋อ ภาพยนตร์จะเริ่มต้นแล้วสิ คือเราจะต้องเดินเข้ามาอย่างนี้เหรอ ตึ๊ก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  แม้แต่ดาราภาพยนตร์ที่กระซิบให้อาหารกล้วยเขาอะไรเนี่ย เขาทำน่าสนุกดีนะ เราก็ต้องต่อแถวกันไปยาวๆเลย ใกล้ถึงคิวเราแล้ว เฮ้ยถึงคิวเราแล้ว ตื่นเต้นอ่ะ เนี่ยอยากดูหนัง อุ๊ย เรื่องนี้สนุก อุ๊ย สอง อุ๊ย อยากอยากดูทุกเรื่อง สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยมาแล้ว โอ้ เข้ามาแล้ว เราอยู่ในโรงหนังนานมาก อ๋อ อันนี้ อ๋อ เข้าใจละ เราก็จะมารถ มารอรถคันของเรา นี่ตื่นเต้น มีตื่นเต้นอะ อ่ะ จุดหมายแรกของเราคือป่า ป่า ป่าตะวันตก สวยมาก ทำไมหันได้ทางเดียวอ่ะ ว้าว นี่น่ากลัวเนี่ย อืม โอเค โอ้ หืม อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า การทดลองด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ดึงคันโยกโอ้โห โอ้ สิ่งประดิษฐ์ของฉันมันยังมีชีวิตอยู่ มันยังมีชีวิตอยู่ อืม ดึกในเวลากลางคืนเพลงที่พวกเขาทำ เลือดของฉันไหลผ่านเสื้อเส้นเลือดของคุณ ดูเหมือนว่าเขาอยากให้เรา เดินทางไปในหมู่ป่าเอมิชี่ เอ่อ อะไรนี่แหละ คุณพร้อมที่จะออกเดินทางเอมิชี่หกซิก ขอให้สนุกกับการเดินทาง อุ้ย ดีนะ อ่า อุ้ย มีเรือจม มิติ หกได้ยินไหม อย่าเข้าไปในโกดัง ซ่อมบำรุง ง่าย ย้อนกลับไปในอดีต สกอตที่ยอดเยี่ยม มาร์ตี้ ฉันค้นพบที่วิธีที่จะไป ไม่ว่าคุณจะทำอย่างไรอย่าไปแปดแปด นี่คือ เค เอฟ หนึ่งหนึ่งเก้า ที่หลวมอยู่ในเมือง เขาหลวมอยู่ในเมือง ออกจากเมืองทันที ฉันทำซ้ำ เขาหลวมอยู่ใน อ๋อ อืม อืม ไม่ก็อาปากกว้างมาก แปรงฟันบ้างนะคะ ฟันเหลืองมาก เรากลับไปที่สตูดิโอแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเตรียมพร้อมที่จะเริ่มถ่ายฉากใหม่ที่ชุดในเมือง อู้ อืม อย่างที่คุณเห็นธุรกิจที่ ธุรกิจทำหนัง แต่ถ้าคุณมีความกล้าทุกคนสามารถทำได้ในฮอลลี วูด เหมือนมันจะมีอยู่จริงเลยเนาะ ใช่ปะ มั้งเราเคยเห็นอยู่เมื่อวาน อ่า และนั่นคือห้อ ในนามของทุกคนสำหรับการเข้าร่วมผจญภัยนี้ เจอกันในภาพยนตร์ หมดแล้วเหรอ หูย กำลังหนุกเลย แต่งั้นเราจะกลับไปกัน เราจะเปลี่ยนเครื่องเล่น แต่อันนี้สนุกมากเลยนะ อืม โอเค ต่อไปเราก็จะไปเดินดูอีก <laughs> I wanna live โอเคมายัง โอ้มาถึงแล้ว เอาออกมาแล้วเหรอ อ่าออกมาแล้ว เฮ้ยกว้างมากเลยนะเนี่ย เราเข้าไปทางนี้ แล้วก็จะเป็นร้านค้าอะไรต่างๆนานา อันนี้เวทีเสียงสองเป็นไง เข้าไม่ได้ นี้ ของที่ระลึกเครื่องแต่งกายสากล ไม่เอา ร้านอาหาร โอ้ย มาถึงตรงนี้แล้ว อุ้ยน่ารักอะ เจ็ดสิบโล ไม่มีตังค์ <laughs> มีเวลาเปิดปิดด้วย เออ เหมือนเขาจำลองเป็นเมืองเลย เซ็นทรัลพาร์ค บริษัทยูเนียนซิตี้นิวส์ ซิตี้นิวส์สิ อะไรเนี่ย อีกสี่นาทีคืออะไร อ่า ถ้าทุกคนอยากกดออกให้ทุกคนมากดตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวกดออกให้ดู อย่างเงี้ย อืม อู้ ฮ่า อีกกี่นาที สามนาทีอยู่ ฮ่า อู้แล้วก็จะมีแผนผังโลกตรงนั้นด้วย ถ้าแบบว่าเราเติมเจ็ดสิบโลตรงนี้ใช่ปะเราก็จะได้เดินแบบทางเข้าด่วน แล้วมันก็ไม่ต้องมารออะไรอย่างงี้ไง แต่ว่าเราไม่เอา เราไม่เอาหรอก นี่อยากลองเล่นเครื่องเล่นนี้เนาะ อันนี้น่าจะอีกนานเลย งั้นเอาดีกว่า อึบ เปลี่ยนแบบอักษรป้าย ชื่อของคุณโดยซื้อเกมพาส เกมพาส ปรับแต่งป้ายชื่อเยี่ยมชมโซเชียล มีเดีย ยังอ่านไม่จบเลย อ่า โอ้ยมาออกที่ไหนอีก อ๋อ ข้างๆกันนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไป อืม ไป